เอาล่ะจาก ข่าวนี้ไปต่อกันเรื่องของจะนะคุณผู้ฟัง วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่างใน มติชน แล้วก็รวมไปถึงในหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวสดเนี่ยก็จะลงเอาไว้นะคะเรื่องของจะนะยังข่าวสดค่ะบอกว่าจะนะจี้ออกรัฐมนตรีช่วยทุบหม้อข้าวนอนหน้า ยู เอ็น ทวง เอ็ม โอ ยู จัดต้านนิคมอุตสาหกรรมที่สงขลาค่ะ ส่วนในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่างมติชนวันนี้มติชนก็ลงเอาไว้บอกว่าบิ๊กตู่ตั้งสุพัฒนพงษ์หัวโต๊ะเคลียร์นิคมจะนะลดชนม็อบค่ะก็เมื่อวานคุณผู้ฟังคะทางด้านตัวคุณธนกรวังบุญคงชนะและค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสามศูนย์ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่สามธันวาคมแต่งตั้งนะคะคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการดำเนินการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนไปสู่เมืองต้นแบบที่สี่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตโดยสั่งให้เน้นนะคะการตรวจสอบแล้วก็รับฟังปัญหาให้ครบทุกมิติเพื่อนำไปสู่การพัฒนาภาคใต้อย่างยั่งยืนโดยจะต้องยึดประโยชน์สูงสุดของประเทศแล้วก็ประชาชนในพื้นที่โดยทางโฆษกนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณผู้ฟังยังบอกด้วยนะคะว่าขอยืนยันเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยครม.นะคะประชุมกันไปเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมมีมติแค่เพียงรับทราบสิบห้าธันวาคมเนี่ยคือสิบห้าธันวาคมปีที่แล้วนะคะ มีมติแค่เพียงรับทราบรายงานผลการหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาของกลุ่มจะนะรักถิ่นเท่านั้นตามที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเสนอซึ่งครม.ก็มอบหมายให้ทางคณะกรรมการแก้ไขนำรายงานผลการหารือไปพิจารณาร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อกลับมาเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในการพิจารณากันต่อไป ซึ่งทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีนั้นรับฟังและก็ห่วงใยทุกปัญหานะคะของประชาชนคนไทยรวมทั้งโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะด้วยก็ยืนยันแล้วค่ะว่าการลงไปในพื้นที่ของคณะทำงานชุดที่แล้วเนี่ยก็เพื่อรวบรวมข้อมูลและเสนอรายงานผ่านคณะกรรมการตามขั้นตอนนะคะส่วนทางด้านของคุณวิษณุเองคุณผู้ฟังเมื่อวานก็ออกมาแจกแจงเลยค่ะเรียกว่าแจงกันแบบละเอียดเลยนะคะว่าครม.เนี่ยรับทราบเท่านั้นไม่ได้มีมติเห็นชอบกับ เอ็ม โอ ยู นะคะโดยคุณวิษณุอธิบายอย่างนี้ บอกว่า เรื่องของโครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าจะนะเนี่ย เรื่องนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง คืออธิบายไปตามข้อเท็จจริงก็หมดเรื่อง คือเรื่องเดิมเนี่ยเป็นผู้ที่ตัวคุณวิษณุเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานรับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า พี มูฟ ทั้งประเทศทีนี้ต่อมาการเมืองมันแรงค่ะ เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยก็เลยเปลี่ยนให้พลเอกประวิตรเนี่ยมารับผิดชอบแทน โดยมีคุณอนุชานาคาสายนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรองประธานแล้วก็มีรองกรรมการอีกจำนวนหนึ่งและทีนี้พอเกิดเรื่องที่จะนะก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งเนี่ยลงไปดูเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คือร้อยเอกธรรมนัสนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นประธานลงไปดูเรื่องนี้ในพื้นที่ และก็ตามบันทึกความเข้าใจด้วยว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ย ก็ได้มีการนำรายงานผลการศึกษาเข้าครม.เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นวาระรับทราบซึ่งคำว่าครม.รับทราบนั่นนะคะทางอาจารย์วิษณุก็อธิบายบอกว่ามันแปลว่าการรับรู้เท่านั้นไม่ใช่การอนุมัติและเป็นแค่เพียงการรับทราบรายงานการศึกษาแต่ขอไม่ดูเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เพราะว่าไม่รู้ว่ารัฐเนี่ยจะทำตามหรือเปล่าเนื่องจากทางคณะอนุกรรมการที่ไปเจรจาเนี่ยยังต้องพูดคุยกันอีกเยอะจึงให้ไปเจรจาให้จบซะก่อนแล้วค่อยนำเข้าครม.ไม่ใช่เอา เอ็ม โอ ยู เนี่ยมาปิดปากครม.แล้วเขาเอาเรื่อง เอ็ม โอ ยู เข้ามาด้วยแต่ว่าครม.ไม่ได้เห็นชอบแล้วก็ไม่มีประโยคที่บอกเลยว่าเห็นชอบหรือว่าอนุมัติตาม เอ็ม โอ ยู แค่เพียงรับทราบ แต่ การรับทราบที่ว่านี้เนี่ยก็คือมีการทำ เอ็ม โอ ยู แต่เรื่องมันยังไม่จบต้องเจรจากันต่อครม.ก็เลยให้ไปทำต่อให้มันจบเพราะเห็นว่าถ้านำ เอ็ม โอ ยู เข้ามาเนี่ยและครม.พิจารณาแสดงว่าเรื่องมันจบแล้วเพราะว่าตอนที่เขานำเข้ามาเนี่ยตั้งใจว่าจะให้จบแต่ว่าครม.ก็บอกเลยบอกยังไม่จบถ้าจะให้จบเนี่ยต้องผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการกฤษฎีกาอัยการสภาพัฒน์และก็สอบต.ถึงจะมาที่ครม.อีกทีหนึ่งแต่ว่าหน่วยงานที่กล่าวกันมาเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยเพราะฉะนั้น ยัง ไม่ไปยุ่งกับ เอ็ม โอ ยู อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันยังไม่ไปคือมันไม่ได้เกี่ยวพันกันเลยเนี่ยนะคะก็ต้องรอรอคณะทำงานชุดใหม่เนี่ยที่จะต้องมาสานต่อแล้วค่ะอ่ะนี่แหละนะคะก็เป็นประเด็นที่ทางอาจารย์วิษณุออกมาแจกแจงแบบละเอียดเลยนะคะก็ ยืนยันเลยนะคะว่าครม.เนี่ยแค่เพียงรับทราบเท่านั้นเองนะคะจาก เอ็ม โอ ยู ที่ได้นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วค่ะ และวันนี้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังก็คือในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์อะไทยโพสต์ลงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของจะนะนี่แหละ บอกว่าตั้งสุพัฒนพงษ์แก้ปัญหาจะนะ BRN เกาะขบวนค่ะปรากฏว่าเรื่องความเคลื่อนไหวของม็อบจะนะเนี่ยตอนนี้กำลังมีกลุ่ม BRN เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือเมื่อวานนะคะเมื่อวานเนี่ยมีเพจของขบวนการ BRN ค่ะได้ถูกส่งแพร่กระจายไปในโซเชียลมีเดีย โดยฝ่ายโฆษกของขบวนการแบ่งแยกดินแดน BRN นะคะเป็นภาษารูมีหรือว่าภาษามาลายูเนี่ยมีใจความบอกว่า บ้านเกิดของเราปัตตานีอุดมสมบูรณ์และมีทรัพยากรมากมายปัจจุบันอยู่ภายใต้อาณานิคมสยามขนาดเล็กและกดขี่ในอำเภอจะนะพี่น้องเรากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องที่ดินที่อยู่อาศัยและทรัพยากรธรรมชาติไม่ควรมีการทำรุนแรงจากรัฐบาลสยามพวกเรา BRN กังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับพี่น้องเราในจะนะและเรา BRN ยังประณามรัฐบาลสยามอย่างรุนแรงสำหรับการกระทำที่กดขี่และไร้มนุษยธรรมที่ละเมิดสิทธิ์ของเราชาวปัตตานีค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ว่ากันว่าทางหน่วยงานทางด้านความมั่นคงเองก็มีการสั่งการแล้วนะคะให้มีการติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มผู้คัดค้านค่ะทั้งในส่วนที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ในพื้นที่อำเภอจะนะด้วยค่ะเพราะว่าเกรงกันว่าจะมีเรื่องของมือที่สามเนี่ยเข้ามาสร้างสถานการณ์ความรุนแรงกับประชาชนเพื่อป้ายความผิดให้กับทางเจ้าหน้าที่นั่นเองโอ้ตอนนี้เรื่องไปกันใหญ่แล้วนะคะก็ไปลามไปถึงเรื่องของขบวนการแบ่งแยกดินแดนละนะคะที่ออกมาร่วมวงกันกับการชุมนุมของกลุ่มจะนะละค่ะวันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยเขาเล่นประเด็นประเด็นนี้ละค่ะ